ความรู้สึกในการใช้จ่ายเนี่ยนะครับ เหมือนการจ่ายเงินทั่วไปไหมครับ
ปกติเลยค่ะเหมือนกัน
แล้วความแตกต่างมันอยู่ที่ไหนเอ่ย
ได้เงินคืนค่ะ
ได้เงินคืน
ใช่
ครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของเราด้วย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BIGBOT AI Channel นะครับ อยู่กับผมแบงค์ปฏิทัศน์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับ คุณดนุพงศ์พัฒนผล ประธานกรรมการบริหารบริษัท BIGBOT AI นะครับ ลงพื้นที่มาให้ความรู้นักเรียนได้ทำความรู้จักกับ เอ ไอ Chat Pro รวมไปถึง เอ ไอ Vision นะครับ แล้วก็ในส่วนของการวาดรูป เอ ไอ Art ด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ ท่านประธานแจกคะแนน BIGBOT Point นะครับจำนวน หนึ่งร้อย BIGBOT Point นะครับ ให้มาสแกนใช้จ่ายผ่านระบบ BIGBOT Pay นะครับ กับร้านค้า Big Shop ที่เข้าร่วมในโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของน้องๆ กลุ่มนักเรียนทดสอบกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับเราอยู่กับน้องๆนะครับนักเรียนต้นแบบเลยนะครับที่กำลังจะสแกนป้าย Big Shop นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้องเนี่ยสแกนใช้จ่ายแล้วเนี่ยความรู้สึกแรกในการใช้จ่ายเป็นยังไงกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มน้องๆ นะครับที่ได้ทำการทดลองนะครับ สแกนจ่ายผ่านป้าย BIGBOT Pay นะครับ ขอดูคะแนน สองเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับเมื่อกี้หน่อยนะครับ ความรู้สึกในการใช้จ่ายเนี่ยนะครับ เหมือนการจ่ายเงินทั่วไปไหมครับ
ปกติเลยค่ะเหมือนกัน
แล้วความแตกต่างมันอยู่ที่ไหนเอ่ย
ได้เงินคืนค่ะ
ได้เงินคืนโอเคนะครับ
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงของการได้รับคะแนนกลับคืนมาบ้างครับ
หนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องจ่ายตามจำนวนเต็มแล้วแถมแบบเรายังได้เงินคืนอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าปกติเราจ่ายไปเราก็คือก็คือไม่ได้อะไรคืนมาใช่
อ่าฮะ ครับ
ประมาณนี้
อ่ะแล้วคนอื่นๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเอาน้องน้องคนนี้
ก็ดีครับ มันจะช่วยลดรายจ่ายเราได้มากยิ่งขึ้นครับ
อืม ปกติสแกนจ่ายหรือใช้เงินสดครับ
ปกติสแกนจ่ายครับ
สแกนจ่ายนะครับ ทีนี้เรารู้วิธีที่เราจะลดค่าใช้จ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
ต้องจ่ายผ่านอะไรฮะ
จ่ายผ่าน BIGBOT Shop
อ่า BIGBOT อ่ะขอให้น้องฝั่งนี้บ้างนะครับ เป็นยังไงครับ สแกนใช้จ่ายง่ายไหมครับ
ได้ครับ ได้เงินคืนครับ แล้วก็แบบเอาไว้แบบไว้ใช้อย่างอื่นได้อีกเป็นแต้มไว้ใช้ซื้อได้อีก
ครับผม อือฮึโอ้เอามาซื้อซ้ำได้นะครับ
ประมาณนี้
น้องคนสวยการเอา BIGBOT Pay ไปจ่ายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของเราด้วย
ฝากเชิญชวนร้านค้าผู้ประกอบการในนี้ทั้งนิดนึง
ค่ะก็ฝากถึงร้านค้านะคะที่อยากจะเข้าร่วมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแอปที่รู้สึกว่าใช้จ่ายได้จริงค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆคล้ายๆกับแอปธนาคารเลย แต่ว่าทีนี้ก็คือทางร้านค้าก็คือได้เงินทางพวกหนูก็ได้ลดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
อืม
ก็เชิญชวนให้เข้าร่วมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ร้านเดียว
อ่าก็ขอให้เข้าร่วมนะครับว่าจะได้ได้กินที่แบบมากกว่านี้ที่แบบร้านเดียวแบบนี้ครับ
อ่าฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบเรื่องราวดีๆของ BIGBOT เอ ไอ นะครับ อย่าลืมกดติดตาม BIGBOT AI Channel ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว Insight ของ BIGBOT เอ ไอ ในทุกๆมิติเลยนะครับ และทริปหน้านะครับ ผมจะไปที่ไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ